โอม มาใกล้ๆแม่ซิทำไมมันต้องสั่นกลัว ฮะแม่บอกว่าอย่ากลัว แม่บอกว่าวันนั้นเนี่ยแม่เป็นนางฟ้าเนี่ยแกกลัวแม่เหมือนแม่เป็นยักษ์ขมูขี่เลย ฮะ มาสองสามคนนั่นน่ะโบลิ่ง เอกยังไม่มาเหรอลูก ทำไมไปข้างนอก ซื้ออะไร โอ้ย ไหนของนี่เหมือนจะย้ายบ้านไปอยู่กรุงเทพเลยเนี่ย ฮะ ตอนขามาเนี่ยเขาไม่มาส่งนะแม่จะบอกให้ เออ ตอนขามานี่บอกพ่อบอกแม่หรือยังบอกพ่อบอกแม่หรือยัง แจ้งพ่อแจ้งแม่หรือยังว่าไปปีหนึ่งไม่ได้กลับเลยนะ
บอกแล้วครับ
การไปฝึกงานนี่ลาไม่ได้ลาคือเขาให้ออกอย่างเดียวใช่ไหม ไม่ได้หยุดค่ะ ไม่ได้หยุดนะคะแต่เดี๋ยวนี้นี่ก็ต้องแจ้งผู้ปกครองว่าเดี๋ยวนี้มันมีวิดีโอคอล มีวิดีโอคอล เราก็คุยกัน แต่ทีนี้แจ้งผู้ปกครองว่า แม่ผอ.นี่ค่ะ แม่ผอ.นี่ค่ะให้เนี่ย เจ็ดหนุ่มแต่ตอนนี้สี่หนุ่ม ยังกลัวไม่มีน้ำกินอีก เงินน่ะมีไหมก็ถาม ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นถ้ามีเงินเข้าใจไหมลูก แล้ว โบลิ่ง ไปปีหนึ่งเนี่ย ขยับตัวเองเดือนแรกนี่ก็ให้ได้10,000เดือนที่สองมานี่ต้อง 15,000เดือนที่สามมานี่ต้อง 20,000นั่นคือการทำงานแล้วแม่บอกให้ส่งกลับบ้านเงินกตัญญูส่งเท่าไหร่ สมมุติว่าได้ 15,000จะส่งเงินเท่าไหร่โบลิ่ง แม่ถามจะส่งให้พ่อแม่เท่าไหร่ ไม่ได้ถ้าได้ 15,000จะต้องส่ง 5,000กติกานะโอมว่าไงลูกว่าไงครับจะส่งเท่าไหร่ครับ 5,000 ถ้าได้ 15,000จะส่ง 5,000พ่อดีใจไหมพ่อน่ะ นี่คืองานเงินฝึกงานนะคะนี่ยังไม่ได้ทำงานนะคะเขาต้องซ้อมก่อนเขาถึงไม่ตกงานทุกวันนี้คนตกงานเยอะเห็นไหมคะ แรงงานข้ามชาติมาแย่งงานเรา เดี๋ยวนี้แรงงานข้ามชาติมาที่ประเทศไทยหนุ่มๆอย่างเงี้ย6 ล้านคนเลยนะคะ6 ล้านคนเลยนะคะฉะนั้นนี่เขามาแย่งงานเราหมด ทุกคนจะต้องเก่ง โอ๊ต
ครับ
เออ